ลุงเชามาแล้วจ้าไม่เอียงเอยคุยบ้านเมืองเข้าใจ
ผ่าโพลร้อนส่งท้ายปี ณัฐพงษ์นั่งแท่นนายกในฝัน หรืออนุทินจะเป็นตาอยู่ผู้กำหนดเกม จับตาสัญญาณอันตรายเลือกตั้ง หกสิบเก้า สวัสดีครับ พี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งในบรรยากาศที่สบายๆ เหมือนเรามานั่งล้อมวงคุยกันที่แคร่ไม้ใต้ถุนบ้าน กับผมคนเดิม ลุงเชาว์ณเมืองคอน ในรายการ เจาะประเด็นร้อนกับลุงเชา ทาง Talk Podcast Thailand แห่งนี้ครับ วันนี้ลมหนาวเริ่มพัดมาแผ่วๆแล้วนะครับ แต่ดูเหมือนว่าลมการเมืองในบ้านเรา กลับร้อนระอุสวนทางกับสภาพอากาศเหลือเกิน พี่น้องครับ มีคำถามหนึ่งที่ลุงอยากชวนคิดก่อนเราจะไปคุยกันยาวๆ ท่านเชื่อไหมครับว่า ตัวเลขไม่เคยโกหกใคร แต่คนอ่านตัวเลขต่างหากที่อาจจะมองเห็นความจริงไม่เหมือนกัน วันนี้ลุงเชาไม่ได้มามือเปล่า แต่ลุงถือโพลลับที่เพิ่งเปิดเผยออกมาสดๆร้อนๆจากไทยรัฐออนไลน์ ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้ไม่ใช่แค่กราฟิกสวยๆ แต่มันคือลายแทงอนาคตประเทศไทยในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่กำลังจะมาถึง ใครกำลังรุ่ง ใครกำลังร่วง และใครที่กำลังซุ่มรอจังหวะ ขยับเข้ามาใกล้ๆครับ เดี๋ยวลุงเชาจะเล่าให้ฟังแบบม้วนเดียวจบ พี่น้องครับ จากผลสำรวจของไทยรัฐโพลที่ไปสอบถามพี่น้องประชาชนกว่า สามหมื่นสี่พัน คน ระหว่างวันที่ หกถึงสิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวเลขที่ออกมามันสะท้อนอะไรบางอย่างที่น่าขนลุกครับ ประเด็นที่หนึ่ง ปรากฏการณ์เท่งพุ่งทะยานหรือพายุสีส้มลูกใหม่ สายตาของลุงมองไปที่จุดสูงสุดของกราฟก่อนเลย อันดับหนึ่งครับพี่น้อง เห็นไหมครับ คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหรือคุณเท่งจากพรรคประชาชน กวาดคะแนนความนิยมไปถึง ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับ ถ้าเราจำกันได้จากอดีตพรรคก้าวไกลมาสู่พรรคประชาชน การเปลี่ยนผ่านผู้นำทัพไม่ได้ทำให้ศรัทธาลดลงเลยหรือ ตัวเลขนี้บอกเราว่า แบรนด์ของความเปลี่ยนแปลงยังคงแข็งแกร่ง และคนรุ่นใหม่หรือแม้แต่คนวัยทำงาน ก็ยังโหยหาสิ่งใหม่ที่ไม่ใช่การเมืองแบบเดิมๆ คุณณัฐพงษ์อาจจะดูนิ่งๆ เงียบๆ แต่ตัวเลขนี้ตะโกนบอกว่า เขาคือตัวเต็งที่ประมาทไม่ได้เลยจริงๆ ประเด็นที่ สอง รัฐบาลเพื่อไทยกับคะแนนที่น่าหายใจ ทีนี้หันกลับมามองฝั่งรัฐบาลบ้างครับ ลุงเชาดูตัวเลขแล้วต้องถอนหายใจยาวๆ พรรคเพื่อไทยได้คะแนนพรรคที่คนจะสนับสนุนเพียง สิบสี่จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวบุคคล คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารอยู่ที่อันดับ สี่ ได้ไป หกจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ พี่น้องครับ นี่คือพรรคแกนนำรัฐบาลนะครับ มันเกิดอะไรขึ้น เศรษฐกิจปากท้องที่ยังไม่ฟื้นตัว เงินในกระเป๋าพี่น้องที่ยังฝืดเคือง หรือนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตที่ผ่านมายังไม่โดนใจหรือ ตัวเลขนี้คือสัญญาณเตือนภัยระดับสีแดง ที่บอกว่ามนต์ขลังของเพื่อไทยกำลังถูกท้าทายอย่างหนัก หากยังไม่มีผลงานที่เป็นชิ้นเป็นอันก่อน หกเก้า ลุงว่าเหนื่อยครับ เหนื่อยจริงๆ ประเด็นที่ สาม การกลับมาของอภิสิทธิ์และความนิ่งของอนุทิน แต่พี่น้องครับ จุดที่ลุงเชาสนใจที่สุดไม่ใช่อันดับหนึ่งครับ แต่คืออันดับสองและสาม ดูสิครับ คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ หายหน้ามาจากเวทีการเมืองนาน แต่กลับมาเป็นอันดับสองที่ สิบจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ มันบอกอะไรเราครับ มันบอกว่าคนจำนวนไม่น้อยยังคงคิดถึงความมีหลักการ คิดถึงนักการเมืองที่มีภาพลักษณ์สะอาดสะอ้าน หรือนี่คือเสียงสะท้อนว่า คนกลุ่มอนุรักษ์นิยมไม่มีตัวเลือกอื่นที่ดีไปกว่านี้แล้ว และที่มองข้ามไม่ได้เด็ดขาดคือ ชายผู้ยิ้มสยาม คุณอนุทินชาญวีรกูล แปดจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ อาจจะดูน้อยเมื่อเทียบกับอันดับหนึ่ง แต่พี่น้องอย่าลืมสไตล์ภูมิใจไทยนะครับ พูดน้อยต่อยหนัก คะแนนในโพลออนไลน์อาจจะสู้กระแสโซเชียลไม่ได้ แต่คะแนนบ้านใหญ่ คะแนนในพื้นที่รากหญ้า ลุงเชื่อว่าของจริงน่ากลัวกว่าในรูปนี้เยอะครับ คุณอนุทินคือตัวแปรที่สำคัญที่สุด เขาพร้อมจะเป็นตาอยู่ที่คว้าพุงปลาไปกินได้ทุกเมื่อ หากสองขั้วใหญ่เขาทะเลาะกัน แต่พี่น้องครับ ลุงเชาต้องติงไว้นิดหนึ่งเพื่อให้เรามองโลกตามความเป็นจริง ลองดูมุมขวาล่างของภาพนะครับ ผู้ตอบแบบสอบถามกว่า สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เป็นคนกรุงเทพและปริมณฑล และเป็นกลุ่มอายุ สี่สิบหกถึงห้าสิบเก้า ปีมากที่สุด นั่นหมายความว่า โพลนี้สะท้อนเสียงของคนเมืองและชนชั้นกลางเป็นหลักครับ เสียงของพี่น้องเกษตรกรในต่างจังหวัด เสียงของคนรากหญ้าจริง ๆ อาจจะยังไม่ได้สะท้อนออกมาเต็มที่ในภาพนี้ ดังนั้นพรรคประชาชนสีส้มอย่าเพิ่งชะล่าใจ และพรรคร่วมรัฐบาลสีแดง สีน้ำเงิน ก็อย่าเพิ่งหมดหวังครับ การเมืองไทยมันก็เหมือนคลื่นลมในทะเลปักษ์ใต้นั่นแหละครับ บางวันเงียบสงบ แต่บทจะบ้าคลั่งก็พัดกระหน่ำจนเรือเล็กเรือใหญ่ตั้งตัวไม่ติด อันกระแสแลเห็นเป็นเพียงคลื่น ถาโถมตื่นฟื้นฝันวันเลือกตั้ง แต่รากฐานบ้านเมืองเรื่องจีรัง อยู่ที่คลังปัญญาประชาชน อย่าดูเบาตัวเลขที่เสกสร้าง ดูที่ทางการกระทำย้ำให้ผล คนพูดดีมีมากหลากเล่ห์กล แต่คนทนทำเพื่อไทยใครกันแน่ พี่น้องครับ ตัวเลข ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของคุณณัฐพงษ์ สิบเปอร์เซ็นต์ของคุณอภิสิทธิ์ หรือ แปดเปอร์เซ็นต์ของอนุทิน วันนี้มันเป็นแค่เงาลางๆเท่านั้นครับ ของจริงอยู่ที่มือของพวกเราทุกคน จากวันนี้ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ลุงอยากให้พี่น้องจับตาไม่ใช่แค่ว่าใครพูดเก่งกว่าใคร แต่ให้ดูว่าใครทำของจริงให้เราเห็นบ้างครับ เศรษฐกิจจะดีขึ้นไหม สังคมจะสงบสุขจริงหรือเปล่า หรือเราจะวนเวียนอยู่ในอ่างแห่งความขัดแย้งเดิมๆ โพลนี้เป็นแค่กระจกเงาบานหนึ่ง อย่าเพิ่งเชื่อทั้งหมด แต่จงใช้มันเตือนสติครับ รัฐบาลต้องเร่งสร้างผลงาน ฝ่ายค้านต้องพิสูจน์ฝีมือว่าดีแต่พูดหรือไม่ และพวกเราประชาชนต้องตื่นรู้และรู้ทัน เวลาของความสุขมักผ่านไปเร็วเสมอนะครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐออนไลน์ และขอบคุณพี่น้องทุกคนที่นั่งฟังลุงบ่นมาจนถึงตอนนี้ครับ เสียงจากคนคอนเพื่อคนไทยทุกคน เจาะให้ลึก พูดให้ชัด ฟังแล้วคิดเป็น เห็นทางเดินประเทศไทย สำหรับวันนี้ ลุงเชาณเมืองคอนต้องขอลาไปก่อนนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับพี่น้อง หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกประเด็นร้อนนะครับ สวัสดีครับ
คนจริงไม่เมินเฉยเลยพูดให้ชัดเจนเป็นทางเดินประเทศไทย ฟังแล้วคิดเป็นเห็นทางเดินเดินประเทศไทย